ฮัลโหลเธอ นี่จ้ามาจตุจักรจ้าวันนี้ค่ะ วันอาทิตย์ค่ะคุณนี่ค่ะ ตัวตุ๊กตานี้นะคะเขาเรียกว่าเจียฮวงเธอเป็นแบบว่าตุ๊กตาแบบว่าตั้งแต่สมัยแบบว่าเธอเจ็ดสิบปีที่แล้วอะเขาบอกอะว่ามันเป็นความเก่าแก่มากเลย เป็นแบบว่าเครื่องปั้นที่เป็นแบบว่าเธอเป็นดินเผาแบบสมัยโบราณอะแล้วร้านนี้ก็มีนี่ค่ะ กาน้ำชาเธอเป็นกาโบราณเธอ ฉันก็มาดูเนาะของเก่านะโซนนี้เป็นโซนที่ฉันชอบมากเลยอะแล้วก็เดินดูนี่เธอได้นี้ แต่เจ้าของร้านเขาไม่อยู่อะเธอฉันก็เลยไม่ได้แบบว่า คือไม่ได้เลยไม่ได้ไม่ได้ซื้อเขาอะ <laughs> เธอเพราะร้านเขาปิดอะมันฉันมาดึกแล้วอะนี่อาจจะก็แวะเข้ามาร้านนี้อีกร้านนี้ก็ปิดอีกเธอดูสิแล้วฉันจะได้อะไรไหมวันนี้ เธอมาลุ้นกันว่าฉันจะได้อะไรกันวันนี้ เธอดูสิอะแต่ยังไงก็ตามเธอ นี่อะเดินเข้ามาในร้านนี้ร้านนี้สวยมากเธอเขาบอกว่าของทุกอย่างมาจากฝรั่งเศสหมดเลยอะมาจากเมืองนอกมาจากยุโรป เธอสวยเนาะของเขานี่สวยจริง ๆ ของร้านเขาอะเธอแต่บอกว่าดูไปดูไปแล้วฉันก็ต้องบอกว่าชั่งใจก่อนว่าไหนเข้ากับบ้านฉันได้เนาะเธอเนาะแต่เธอดูสิเธอสวยงาม นี่อะเข้าไปร้านนี้ร้านนี้แบบว่าของเยอะมากเธอ นี่ร้านนี้จะไปเจอเธอหัวม้าอันนึงสวยมากเลยเธอเดี๋ยวฉันจะให้ดูนี่อ่ะเธอดูนะ นี่นี่คือหัวม้าเธอ แต่เขาบอกว่ามันไม่สมบูรณ์แบบ แล้วก็แต่เธอราคาดุมากอันนี้ ฉันก็เลยบอกว่าพักยกนิดนึงเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่นะขอชั่งใจทำใจนิดนึงเพราะเป็นของประมาณแบบเธอ อายุประมาณห้าหกเจ็ดสิบปีอะนะ นานมากอะแล้วก็นี่อ่ะก็แวะมาดูอีก เธออันนี้ก็คือสวยนะเธอแต่เป็นงาน reproduction เขาบอก ฉันก็เลยบอกว่าอ้าวพี่งั้นเดี๋ยวหนูมาใหม่เหมือนกันนะเธอพูดสูตรเดิมเธอแต่สวยมากอะเธอของนะเข้ากับบ้านเหมือนกัน แต่ก็แบบว่ารอนิดนึง คุณพี่เพราะสวยจริง ๆ เธอ แต่ว่านี่คือบอกเลยก็แบบว่า ชั่งใจอยู่ว่าจะยังไงอ่ะหาของก่อน เดี๋ยวมานะเจ้าคุณรอแป๊บหนึ่งก็เดินไปเรื่อยๆอีกอ่ะมานั่งพักเบรกเธอ <laughs> ร้านเขาเริ่มปิดกันแล้วอะเธอ เนี่ยเดินไปก็ยังไม่ได้อะไรเลย เธอดูสิว่าวันนี้ฉันจะได้อะไรอ่ะเดินมาอีกในร้าน เข้ามาตรงนี้อีกจ้าเธอเนี่ย เข้ามาในร้านนี้ เธอเจออันนี้คือราคาแบบฉันไม่สู้อะเธอเพราะราคาอันนี้แบบว่า เธอราคาโอ้โหหลายมื้อมากเลยอะเธอ ราคาแบบ เมื่อกี้เท่าไหร่อะประมาณเจ็ดเจ็ดหมื่นอะโอ้โห ฉันแบบว่า พักก่อนนะคุณพี่เดี๋ยวหนูมา นี่เธอฉันก็เลยมาเดินดูเล่นมาเรื่อยๆ แล้วก็ เธอดูสิ ก็ต้องตะเวนหา คือเป็นคนชอบแบบซื้อของที่แบบว่าราคาแบบไม่แพงอะเธอ แต่นี่คือ เธออันนี้ดีมาก เจอกันอันนี้ยังไงก็ต้องสู้แล้วล่ะเธอเจอกันอันนี้ เจอกันอันนี้เขาบอกว่าแบบว่าเป็นแบบว่า เธอเป็นงานแบบว่าประมาณเขาบอกว่ากี่ปีอะประมาณเกือบเจ็ดสิบปีแล้ว เธอ นี่เธอดูสิ แล้วก็มาเดินวนหาอีก เธอก็เลยอ่ะคุณพี่เจอกันว่ากันนะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนึงอ่ะเจ็ดสิบปีแล้วว่าเธอเจอกันอันนั้นอะเธอสวยงาม อ่ะเดินมา มาร้านนี้เธอร้านนี้ฉันชอบมากเธอแต่เจ้าของร้านไปไหนไม่รู้แต่เธอฉันอยากได้นี่สิ่งที่ฉันอยากได้แต่เขาไม่ยอมขายฉันค่ะนี่ค่ะรูปนี่ค่ะเขาบอกว่าผนังนี้ทั้งผนังเขาไม่ขายเลยเธอเพราะว่าเขาเอามาตกแต่งร้านเธอฉันก็เลยบอกว่าตื้อเท่าไหร่ก็ไม่ขายสักทีเธออะยังไงก็ตามไม่ขายทำไงคุณพี่ขาหนูก็ต้องอะมาลื้อเองก็แล้วกันหนูก็มาลื้อเอาตรงนี้เธอฉันก็ลื้อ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 เธอ ฉันเจอรูปหนึ่งเธอนี่คือรูปตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสี่ศูนย์เธอเป็นยุคแบบว่าเธอ ประมาณแบบสี่สิบไปปลายจะห้าสิบนะเธอเพราะอะไรป่ะเป็นรูปของแบบว่ารูปฝรั่งเศสเธอเป็นรูปผู้หญิงฝรั่งเศสที่แบบผมจับลอนนะเธอเป็นยุคที่แบบเริ่มจับลอนผมมาเธอแล้วนี่คือแบบว่ารูปที่ฉันแบบชอบมากเธอแล้วราคาก็แบบเธอราคาจับต้องได้เธออาจจะพูดได้เลยเธอฉันโชคดีมากฉันได้ราคามาแบบว่าเธออันนี้คือได้มาเท่าไหร่ป่ะเธอสองพันห้าร้อย เธอ ฉันดีใจมากเธอตั้งแต่แบบว่ายุคแบบว่า late forty เธอและอันนี้ก็คือแบบว่าเธอเขาบอกว่าเขาตั้งอันนี้มาในร้านเขาเนี่ยตั้งมาประมาณห้าปีแล้วไม่มีใครจับเลยอยู่ๆฉันก็มาจับเธอแล้วเธอดูสิเป็นภาพแบบเป็นไม่ใช่ภาพเป็นรูปปั้นเธอเป็น sculpture ที่แบบว่าเธอจริงๆคือแบบว่าเป็นที่เสียบปากกากับที่ใส่หมึกนะเธอแต่เธอดูดีๆนะเทคนิคนะเธอเก๋มากเธอดูกระโปรงดีๆของน้องเขาเปิดออกมาข้างในเธอมีแบบเธอดูสิมันกางเกงอยู่ข้างในเธอเก๋ไหมล่ะเธอเทคนิคของแบบยุโรปเป็นแบบฝรั่งเศสเธออันนี้เขาบอกว่าร้อยกว่าปีแล้วเธอฉันยังไงฉันก็ต้องแบบว่าเธอจัดการนะเธอบอกเลยว่าวันนี้ยังไงฉันก็ต้องเอา สรุปนะคะดิฉันก็ได้จากกันมาอายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้วได้อาเฮียซักผ้ามานะคะ นี่สี่สิบกว่าปีแล้วก็ได้ผู้หญิงมานะคะเธอได้ sculpture มาร้อยกว่าปีแล้วก็ได้รูปนี้มาจะเธอนี่จะตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าสี่ศูนย์เธอของขวัญปีใหม่ฉันจะบ้า